เมื่อวานนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะว่าการมี ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนหรือว่าการมีมิตรดี มันย่อมทำให้เกิดชีวิตที่ดี ชีวิตที่ดีเนี่ยนะ ในความเข้าใจของคนทั่วไปคือการมี ความสุขมีสุขภาพดีมีอายุยืนยาว ทั้งหมดนี้เนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้นะเมื่อคนเรา มี มิตรดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน คู่ชีวิต หรือว่า เพื่อนที่ ทำกิจกรรมกิจการต่างๆด้วยกัน รู้จักมักคุ้นกัน ซึ่งอันนี้มันก็ ที่เราสอดคล้องหรือใกล้เคียงกับที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ แต่ว่า ชีวิตพรหมจรรย์เนี่ยนะ ท่านเน้นถึงการที่เราได้ ฝึกกายวาจาใจนะตามหลักอริยมรรคมีองค์แปด เพื่อทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ พึ่งตนได้อย่างแท้จริงหรือว่ามีจิตที่เป็นอิสระ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าการ มีมิตรดีเนี่ยแม้จะ ดีเพียงใดนะ แต่ว่า ก็ล้วนแล้วตกอยู่ภายใต้กฎอนิจจัง คือไม่เที่ยง สักวันหนึ่งก็ต้องล้มหายตายจากไป ถ้าเราเอาชีวิตที่ดีไปผูกติดอยู่กับ มิตรนะ มันก็อาจจะ เกิดปัญหาได้ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถ้าเราความสุขไปผูกติดอยู่กับ ใครคนใดคนหนึ่ง แม้จะดีเพียงใดนะ แต่ว่า เมื่อถึงวันที่ คนคนนั้นเนี่ยล้มหายตายจากไป ไอ้ความสุขที่มีอยู่ก็กลายเป็นความทุกข์ทันที เหมือนกับ เทวดาตกสวรรค์เลยทีเดียว จากเดิมที่มีความสุขอิ่มเอมก็กลายเป็นเสียศูนย์ไป เพราะฉะนั้นมันสู้ การมี ใจเป็นมิตรนะมีจิตเป็นเพื่อนไม่ได้ ถ้าเรา นะมีใจเป็นมิตรมีจิตเป็นเพื่อนนะ อันนี้ก็จะทำให้มีหลักประกันนะว่าที่เราก็จะมีความมั่นคง มีความ เข้มแข็งไม่หวั่นไหว นะเจออะไรมากระทบก็ใจก็ไม่กระเทือน เจอ สิ่งที่เรียกว่าโลกธรรมฝ่ายลบ มากระทบ ใจก็ ไม่หวั่นไหว มีความสูญเสียเกิดขึ้นก็ ไม่เศร้าโศก ยังเป็นจิตที่เกษมสารนะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อสุดท้ายนะของ มงคล38อย่างที่เราสวดว่าเนี่ยจิตของผู้ใดเมื่อถูกโลกธรรม กระทบแล้วย่อมไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศกไร้ธุลีกิเลสเป็นจิตเกษมสาร ข้อนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ถ้ามีใครเป็นมิตรนะมันก็ไม่ประเสริฐเท่ากับมีใจเป็นมิตร ถ้ามีใครเป็นเพื่อนก็ไม่ประเสริฐเท่ากับ มีจิตเป็นเพื่อน ถ้ามีใจเป็นมิตรมีจิตเป็นเพื่อนเนี่ยนะ ก็จะเรียกว่า มีความมั่นคงปลอดภัยมีความเกษมสาร ซึ่งจะเกิดขึ้นได้นี่ก็ต้องอาศัยการ เจริญในอริยมรรคมีองค์8ก็คือ ความเจริญก้าวหน้าในพรหมจรรย์นั่นเอง พรหมจรรย์นี่ก็หมายถึงชีวิตอันประเสริฐประเสริฐเพราะว่า ตั้งมั่นอยู่ ในอริยมรรคมีองค์8อย่างผู้ใหญ่นั่นคือว่าจะมีใจเป็นมิตรมีจิตเป็นเพื่อนได้เนี่ย ต้องมีการฝึกฝนจิต ไม่ใช่ว่า จิตใจจะเป็นมิตรจิตจะเป็นเพื่อนได้ โดยอัตโนมัติ ถ้าไม่ฝึกฝนจิตเมื่อไหร่นะจิตก็อาจจะกลายเป็น ศัตรูก็ได้นะ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย โจรทำร้ายกัน นะ ก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายเท่ากับ จิตที่ฝึกไว้ผิดหรือว่าจิตที่ไม่ได้ฝึกเลย และประโยชน์ที่พ่อแม่ทำให้นะกับลูก ก็ไม่วันเทียบเท่าได้นะกับ ประโยชน์ที่เกิดจากจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วหรือวางไว้ถูก ผู้อย่างนึงคือว่าถ้า จิตไม่ได้ฝึกเนี่ยนะมันก็ สามารถจะ กลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ซึ่งเราก็เห็นได้นะ คนที่ เป็นผู้ร้ายเป็นฆาตกรเป็นอาชญากรจนกระทั่ง ต้องถูกจับนะ ติดคุกหรือว่าถูกลงโทษเนี่ย ก็เพราะจิตที่เต็มไปด้วยความโลภ นะหรือว่า อยู่ในอำนาจความโกรธ ความโกรธความโลภมันก็สั่งให้จิต ทำสิ่งที่ผิดทำสิ่งที่เลวร้าย นะไม่ว่าจะเป็นการ เอาเปรียบเบียดเบียน หรือว่าทำร้ายผู้คน และไม่ใช่แค่ทำร้ายคนสองคนหรือทำร้ายคนที่รู้จัก ไม่รู้จักก็สามารถที่จะ สร้างความเสียหายหรือความฉิบหายให้กับคนเหล่านั้นได้ หรือ แม้จะไม่ได้ไปทำร้ายใคร แต่ก็อาจจะลงเอยด้วยการทำร้ายตัวเอง เพราะความหดหู่เพราะความซึมเศร้าเพราะความคับแค้น อันนี้ก็เป็นเพราะจิตที่ ไม่เป็นมิตรกับตัวเอง เพราะเป็นจิตที่ไม่ได้ฝึกฝน หรือว่าเป็นจิตที่ไม่ได้ มีธรรมะเป็นเครื่องอารักขา แต่จิตที่ฝึกฝนดีแล้วเนี่ยนะ เริ่มต้นโดยการ พากายวาจาให้มีศีล ให้มีธรรมเนี่ย ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมเนี่ย มันก็เท่ากับว่า ไม่เอาเรื่อง เดือดร้อนมาใส่ตัว แล้วคนที่ผิดศีลผิดธรรมเนี่ยด้วยความเห็นแก่ตัวเนี่ย ดูเหมือนเขารักตัวเองนะ เขาจึงไปเบียดเบียนคนอื่นเพื่อหาประโยชน์เข้าตัว แต่สุดท้ายนี่เขากลับทำร้ายตัวเองหรือว่าหาเรื่องใส่ตัว คนเราหาเรื่องใส่ตัวหาทุกข์นะ ใส่ตัวได้ง่ายๆด้วยการผิดศีล ไม่ต้องศีลข้อ1 2 3 4นะศีลข้อที่5ข้อเดียวนี่ก็ มันก็ทำร้ายตัวเองได้อย่างมากมาย ทำร้ายสติสัมปชัญญะ หรือว่าทำร้ายสุขภาพตัวเอง หรือทำร้าย โอกาสที่จะ เป็นผู้เป็นคน หรือว่าสร้างความเจริญ ความผาสุกให้กับตนเอง แต่ว่ามีศีลแล้วก็ยังไม่พอนะ เราต้องฝึกจิตให้มีสติมีสมาธิ รวมทั้งมีขันติ เพราะว่า ถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิ หรือไม่มีขันติ หรือทั้งไม่มีเมตตากรุณาเนี่ย มันก็ง่ายนะที่กิเลส ทั้งหลายนี่จะเข้ามาครอบงำจิต แล้วมันไม่ใช่แค่กิเลสอย่างเดียวนะความทุกข์ด้วย พอกิเลสมันครอบงำจิตเนี่ยมันก็ เกิดความทุกข์ในจิตใจทันที ไม่ว่าจะเป็น ตัณหาโลภะ ซึ่งมันเผาลนจิตหรือความโกรธ นะ ที่ทำให้จิตใจรุ่มร้อน ไม่ใช่แค่ใจที่เป็นทุกข์นะ สุดท้ายร่างกายก็ พลอยเป็นทุกข์ด้วยคือเจ็บป่วย ป่วยด้วยโรคนานาชนิด โรคความดัน โรคเครียดโรคประสาท ทั้งหมดนี้ก็เพราะว่าการที่กิเลสเนี่ยนานาชนิดเนี่ยมันครอบงำจิต เพราะจิตนี่ไม่มีที่ ไม่มีเครื่องปกป้องนะ ไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ หรือแม้กระทั่งไม่มีความเข้มแข็ง ที่จะรู้จักอดกลั้นต่ออารมณ์ที่มากระทบ หรือต่อสิ่งร่อเร้าเย้ายวนแล้วก็ยั่วยุ ขันติมันทำให้จิตใจเนี่ยมันสามารถจะ ต้านทานกับสิ่งร่อเร้าเย้ายวนแล้วก็ ไม่ผีผลามทำ ไปตามอำนาจ ของการยั่วยุได้ ถ้าเราไม่รู้จักนะรับมือกับอารมณ์ต่างๆเนี่ย มันก็ถูกอารมณ์พวกนี้ครอบงำ ไม่เพียงแต่ทำให้จิตเป็นทุกข์นะแต่ว่ายังสามารถจะบงการให้ กายวาจาเนี่ย ไปก่อปัญหา อาจจะไปเบียดเบียนผู้อื่นแต่สุดท้ายก็ ความทุกข์ร้อนก็ย้อนมาถึงตัวนะอย่างที่พูดไปแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องการฝึกจิตเนี่ยมันก็ต้องอาศัย ความภาคเพียรนะ ต้องอาศัยวิริยะ มีบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ธรรมะก็ฟังแล้วฟังบ่อยฟังเยอะ นะ การเจริญสติก็ทำ แต่ทำไมเนี่ยเวลาเจออะไรกระทบเนี่ย เกิดอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็มีอารมณ์ร่วมนะ กับสิ่งเหล่านั้น อารมณ์ร่วมเนี่ยคงจะหมายถึงว่าโถมเข้าไปเลย จิตมันถาโถมเข้าไปในอารมณ์ ถ้าถามว่าปฏิบัติก็ทำแล้วแต่ทำไมเนี่ยจึง ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ คำตอบมันก็ อาจจะอยู่ตรงที่ว่า ยังทำไม่มากพอ คนเราเนี่ยถ้าว่ามีความเพียร ทำสม่ำเสมอเนี่ย ถ้าเป็นการเจริญสติเนี่ยสติมันก็จะ เข้มแข็ง ปราดเปรียวว่องไว และสามารถที่ทำให้ รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ รู้ทันตั้งแต่ มันยังเพิ่งประทุ เมื่อเกิดการกระทบขึ้นมา แทนที่มันจะกลายเป็น เพลิงโทสะนะ ที่เผาผลาญใจเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นแค่ประกายไฟที่ เกิดขึ้นมา แค่นั้นเนี่ย สติก็รู้ทันแล้ว เหมือนเครื่อง ที่ใช้วัดหรือใช้จับ ระวังภัยเวลามี ไฟไหม้เนี่ย พวกเซ็นเซอร์พวกนี้มันไวมากนะ เพียงแค่มีควันนะ อาจจะเป็นควันที่เกิดจากบุหรี่หรือควันที่เกิดจากธูปเนี่ย ก็มากพอที่ทำให้ เครื่องระวังภัยหรือเซ็นเซอร์เหล่านี้เนี่ยมันทำงาน ไม่ต้องรอให้มี เปลวเพลิง นะลุกท่วมซะก่อน จึง ขืน มารู้ทันตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะสายไปแล้ว แต่ยังไม่ทันมีเปลวเพลิงเลย แค่มีควันเนี่ย นะลอย กระทบกับเครื่องเนี่ยมันก็รู้ทันที สติที่ ไวเนี่ยเพราะ มีการฝึกมาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำงานอย่างนั้น มันจะรู้ทันได้เร็ว และพอรู้ทันแล้วเนี่ยนะ ก็ทำให้ หลุดจาก อารมณ์หรือไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปเกาะเกี่ยวอารมณ์นั้น ไม่ไปตกอยู่ <coughs> ในอำนาจของอารมณ์นั้น แล้วพอมีสติก็มีเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาพอมีความรู้สึกตัวขึ้นมา แม้อารมณ์นั้นมันก็ดับไปเลย เพราะมันเกิดขึ้นได้ อาศัยความหลงหล่อเลี้ยง แต่พอรู้สึกตัวขึ้นมาในความหลงก็หายไป อารมณ์พวกนี้เนี่ยมันก็เหมือนไฟถ้าไม่มีอากาศไม่มีออกซิเจนมันก็ดับไปเอง แต่ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยนะมันก็จะไม่ ได้รู้ทันไวอย่างนั้นนะ บางที เผลอด่าไปแล้ว เผลอโวยวายไปแล้วเนี่ยถึงค่อยมารู้ ที่รู้เพราะอะไรเพราะว่าพอระบายออกไปเนี่ย อารมณ์มันก็จะลดลง หรือว่าอารมณ์ก็จะขาดช่วง มันก็จะเปิดโอกาสให้สติเนี่ยออกมาทำงาน แต่ถ้าอารมณ์นี่มันยังรุนแรงอยู่หรือว่าท่วมท้นจิตเนี่ย สติมันก็ ไม่มีช่องไม่มีโอกาสนะที่จะ ออกมาได้ ไอ้ความโกรธหรือความเศร้าเนี่ยมันมีเกิดแล้วก็ดับนะ แต่มันเกิดดับนี่อย่างถี่มาก ดูเพลินๆนี่ก็เหมือนกับว่ามันเป็น อารมณ์ก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่ง แต่ที่มันเกิดดับเกิดดับเนี่ยเร็วมาก นะ ในช่วงที่มันดับเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นในลำดับถัดไปเนี่ย อาจจะเป็นช่องว่างให้หรือโอกาสให้สติทำงานได้ อย่างคนที่โกรธมากๆเนี่ย บางที พอพูดอะไรออกไปเนี่ย มันชะงักนะ อย่างที่เคยเล่าเนี่ย ผู้หญิงสองคนทำงานในออฟฟิศเดียวกันทะเลาะกัน ส่งเสียงดังจนกระทั่ง ผู้จัดการเดินผ่านมาก็ถามว่าทะเลาะเรื่องอะไรกัน เพราะว่าสองคนนี้แย่งพูด ฟังไม่รู้เรื่องเลย และแถมชี้หน้าด่ากันอีก ผู้จัดการ ไม่รู้ทำยังไงก็เลยพูดขึ้นมาเลยนะว่า อย่าเพิ่งแย่งกันพูดนะ ให้คนที่ขี้เหร่พูดก่อน พูดเท่านี้แล้วนะ ทั้งสองคนนี้หยุดเลยชะงักเลย ทั้งที่ตอนนี้ยังโกรธอยู่นะ แต่ว่าพอได้ยินคำพูดจาก เจ้านายหรือผู้จัดการเนี่ย มันเกิดได้สติขึ้นมา หรือน้อยๆเนี่ยมันก็ เกิดความได้คิดว่าเนี่ย ถ้าฉันพูดก่อนฉันก็เป็นคนขี้เหร่เลย เรื่องอะไรฉันจะพูดก่อน แค่นี้มันก็มากพอที่ทำให้ อารมณ์โกรธนะที่มันผลักไสให้อยากพูด อยากด่านี่มันชะงักเลย นี่เป็นเพราะอะไรเพราะว่าความโกรธเนี่ย มันมีเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไอ้ตอนที่มันดับ มันก็เป็นช่องที่ทำให้เกิดฉุกคิดขึ้นมาว่า เรื่องอะไรฉันจะพูดก่อนนะฉัน ไม่ใช่คนขี้เหร่ นะมันก็เลยหยุดเลย แล้วตรงนี้นะ มันก็เป็นช่องให้สติเนี่ยออกมาทำงานได้ ดังนั้นคนบางคนเนี่ยแม้จะโกรธรุนแรงนะ แต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันยังคิดขึ้นมา พอสติเนี่ย ทำงานแต่ว่า ยังมาช้า ก็คือว่าด่าไปเรียบร้อยแล้ว ถึงค่อย ได้สติว่าโอ้ฉันไม่น่าเลย แต่ถ้าฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะ สติมันจะมาไวขึ้นไวขึ้น ยังไม่ทันจะพูดยังไม่ทันจะด่าไปเลยมันก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะ คืนทำอย่างนั้นเนี่ยเกิดเรื่องเกิดราว มันมีความรู้จักยั้งคิดขึ้นมา เร็วขึ้นนะ และตอนหลังเนี่ยนะ ก่อนที่ความโกรธมันจะรุนแรงเนี่ย เพียงแค่เกิดความไม่พอใจเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา สติมันก็ออกมาทำงานแล้วมันมาเร็วขึ้นเร็วขึ้น หลายคนใจร้อนนะ ทำความเพียรเจริญสติยังไม่เท่าไหร่เลย ก็คาดหวังแล้วว่าเนี่ยฉันต้องคุมอารมณ์โกรธได้ โดยที่ไม่ถามว่าแล้วเราเนี่ย ทำความเพียรมาพอหรือยังหรือว่าเราเจริญสติมาบ่อยหรือไม่ อาจจะทำแค่ ทำในรูปแบบแค่วันละ10 นาที20 นาที นะทำเท่านั้นเลยนะแต่ว่าคาดหวังสูงนะว่าเนี่ย เกิดอารมณ์โกรธเนี่ยฉันต้องรู้ทันนะ ควบคุมมันได้ ทั้งที่ ปล่อยให้ความโกรธหรือสร้างนิสัยเจ้าโทสะเนี่ย ต่อเนื่องกันมา10 ปี20 ปี สร้างนิสัยนี้มาหมักหมมให้มันสะสมจนกระทั่ง มันกลายเป็นนิสัยไปแล้ว หรือกลายเป็น ธรรมชาติส่วนที่สองที่เขาเรียกว่าสันดานไปแล้ว พอ เห็นคุณค่าของสตินะ มาเจริญสติ แต่ว่าทำได้ไม่นาน หรือว่า ไม่ได้ทำต่อเนื่องเนี่ย ก็กลับคาดหวังนะว่าฉันต้องคุมอารมณ์ได้ อันนี้ไม่ถูกนะ มันต้องทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆ อย่าลืมว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟมาก ถ้าสติเรายังอ่อนเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับน้ำน้อย นะ เจอไฟเนี่ยมันจะ ดับไฟได้ยังไงนะ เราต้องสร้างสติไปเรื่อยๆและสร้างสติต้องทำให้ถูกด้วยนะ ก็คือว่าไม่ใช่แค่ทำในรูปแบบแต่ให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ตื่นนอนขึ้นมาเก็บที่นอนล้างหน้าถูฟันก็เจริญสติ นะ บางทีมันนึก นะอยากจะ เปิดดูโทรศัพท์มือถือ เราก็ ชะลอไว้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะอาบน้ำเวลาเราจะถูฟัน หรือบางทีใจมันจะลอยคิดไปโน่นคิดไปนี่ก็ ดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ต้องฝึกกันแบบนี้นะ และที่สำคัญคือว่า เวลามัน มีอารมณ์ที่ตรงข้ามกับความโกรธนะเช่นความดีใจ นะความปลาบปลื้ม ก็ต้องรู้ทันด้วยนะ คนชมแล้วเราปลื้มเราดีใจ นะ หรือว่างานสำเร็จเราก็ดีใจจนกระทั่ง ตะโกนออกมานะ ถ้าว่าดีใจเนี่ย ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์หรือไม่รู้จักรู้ทันนะ ถึงเวลาเสียใจถึงเวลาโกรธจะรู้ทันได้ยังไง อย่าไปตั้งเป้าว่าให้รู้ทันเฉพาะอารมณ์ที่มันเป็นลบที่เราไม่ชอบ เช่นความโกรธความหงุดหงิด นะความเศร้า อารมณ์ฝ่ายบวกก็เหมือนกันนะ เราก็ต้องฝึกให้รู้ทันมันไม่ใช่ว่าปล่อยใจ จมเข้าไปใน อารมณ์เหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นความดีใจความปลาบปลื้ม นะ บางทีดีใจจนกระทั่งตะโกนโหวกเวกออกมา ถ้าคืนทำอย่างนี้นะ เวลามันเสียใจเวลามันโกรธเนี่ยจะรู้ทันได้อย่างไร ดีใจไม่รู้ทันแต่จะไปหวังว่าเสียใจจะรู้ทันมันเป็นไปไม่ได้ เวลาปลาบปลื้มก็ หมดเนื้อหมดตัวไปกับความปลาบปลื้มนั้น และถึงเวลาที่มันเกิดความผิดหวังเกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่พอใจจะรู้ทันได้ยังไง มันต้องฝึกนะ ไปกับ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดนะ เวลามันคิดลบเนี่ย จะไปรู้ทันมันได้ยังไงถ้าเกิดเวลาคิดบวกหรือว่าใจลอยฝันกลางวันเนี่ยปล่อยใจลอย นะถ้าปล่อยใจลอยเนี่ยไปกับฝันกลางวันเนี่ยถึงเวลา มันคิดลบคิดร้ายเนี่ยจะไปรู้ทันมันได้ยังไง และที่สำคัญอีกอย่างนึงคือนอกจากความเพียรแล้วก็ทำต่อเนื่องแล้วเนี่ย สิ่งที่มันยาก สิ่งที่สำคัญคือว่าต้องรู้จักทำให้ถูกวิธีด้วย ถูกวิธีคือว่าเวลารู้ทันเนี่ยนะ จะรู้ทันความโกรธรู้ทันความเศร้าเนี่ย ให้รู้เฉยๆครูบาอาจารย์ต้องใช้ว่ารู้ซื่อๆไม่ไป ผลักไสกดข่มมัน ซึ่งตรงนี้ยากเพราะว่าหลายคนเนี่ยแม้จะรู้ทันความโกรธแต่พอรู้ทันปุ๊บนี่ มันไปกดข่มความโกรธเลยเหมือนกับเวลารู้ทันความคิดพอรู้ทันปุ๊บนี่มันกดห้ามทันที เพราะอะไรเพราะไม่ชอบ เพราะว่ารู้สึกลบกับมัน คือทำนี้เนี่ยมันก็เท่ากับเป็นการเติมกำลังเติมพลังให้มัน แต่ถ้าจะเอามันอยู่นะก็ต้องรู้ทันแบบรู้ซื่อๆ ไม่ไปผลักไสไม่ไปตะลุมบอลกับมันไม่ไปสู้กับมันแค่ดูมันเฉยๆมันก็แปลกนะพอไม่สู้กับมัน แค่ดูมันเฉยๆมันก็กลับหมดเรี่ยวหมดแรงไปเลย แต่ถ้าไปสู้กับมันก็เท่ากับเป็นการ เติมพลังให้มันเหมือนกับเราเติมเชื้อเติมฟืนให้กับไฟ แทนที่มันจะมอดดับมันก็เลยลุกโพลงขึ้นไปใหญ่ คนที่บอกว่าเนี่ย ทำไมรู้ไม่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้สักทีเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ไม่ได้รู้เฉยๆนะก็ไปคลุกก็ไปสู้กับมัน นะ อันนี้เพราะทำไม่ถูก นอกเหนือจากว่า ยังไม่ค่อยทำความเพียรหรือว่าปฏิบัติอย่างจริงจัง มีการเลือกปฏิบัตินะ เวลาดีใจก็ปล่อยใจจมเข้าไปกับความดีใจแต่พอเสียใจนี่จะกลับอยากจะมารู้ทันอยากจะควบคุมมัน ไม่ได้นะมันต้องไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ดีใจเสียใจนะปลาบปลื้มหรือโกรธเคือง นะ ก็ต้องรู้ทันมันทั้งคู่นะ จะปล่อยใจจมไปกับเรื่องหนึ่งอารมณ์แบบนึงแล้วไป มารู้ทันกับอารมณ์อีกแบบนึงนี่มันยาก ก็เมื่อคนเรานะถ้าว่า มีคนชมแล้วก็ดีใจเนี่ย จะให้ไม่เสียใจเวลาเขาตำหนิก็ยาก ถ้าไม่อยากเสียใจไม่อยากโกรธเวลาถูกตำหนิก็อย่าไปดีใจเวลามีคนชม นะมันต้องทำอย่างนี้ มันถึงจะ